ต้องมาลองเปลี่ยนบรรยากาศมาทานบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันบนเรือเจ้าพระยา Riverside Bangkok BuffetLunchCruise เรือบุฟเฟ่ต์ลำใหญ่ ทานอาหารในห้องแอร์ อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ต์แบบฉ่ำๆ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มีแผนหรือวางแผนจะมาท่องเที่ยวทัวร์วัด ทัวร์วัง ทัวร์ one day trip ทัวร์ท่องกรุง หาร้านอาหารมื้อเที่ยงแล้วก็ ที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคณะใหญ่ๆ หรือกรุ๊ปทัวร์ก็แนะนำเลยค่ะ ทดลองมาทานบุฟเฟ่ต์บนเรือเจ้าพระยา Riverside Bangkok ที่ท่าเรือสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งพระนคร เรือนี้เป็น feel แบบนั่งทานข้าวชิลๆ โดยเรือจะจอดอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ล่องไปที่ไหนนะคะ แต่เราสามารถเดินเล่นชมวิวได้ มองไปทางด้านหน้าเรือ ก็จะเห็นวิวสะพานพระรามแปดค่ะ บนเรือจะเป็นบุฟเฟ่ต์หลากหลายเมนู ไฮไลท์ที่แนะนำเลยนะคะก็คือ ขนมครก ส้มตำก๋วยเตี๋ยวหมู แล้วก็เค้กอร่อยๆ นั่งทานอาหารพร้อมฟังเพลงเพราะๆได้แบบยาวๆไปเลย โดยเรือจะเปิดให้เราเดินเข้ามาทานอาหาร ได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาเลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศทานมื้อเที่ยงบนเรือก็แนะนำมาลองกันได้ เมนูอื่นๆก็จะมีอาทิข้าวผัดไข่ ข้าวสวย ผัดผักรวมมิตรน้ำมันหอย ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด พะแนงไก่ ต้มยำไก่ ปลาซอสเทริยากิ หมูกุลาส สปาเกตตี้ เค้กนานาชนิด ผลไม้ น้ำผลไม้ รวมทั้งชากาแฟ ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาทานมื้อเที่ยงบนเรือเจ้าพระยา Riverside Bangkok กันสักครั้งนะคะ อยู่ฝั่งทางถนนพระอาทิตย์นะคะ